สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับผมงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นวันแห่งความรักนะครับผมวันวาเลนไทน์นะครับ ก็ขอให้แนวทางที่ผมให้ไปในวันนี้นะครับเฮงๆปังๆนะครับทุกๆแนวทางก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าช่วงนี้นะครับแนวทางเดินไม่ดีเลยนะครับ ชอบออกสลับกันนะครับผมเนาะแต่ว่าก็มีเมื่อวานนี้คอมเมนต์ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่แอลหรือเปล่าบอกว่า ก็มีโชคนะครับก็ยินดีด้วยแต่ว่าแนวทางผมนั้น ถ้าให้ตามตรงรอบมันก็ไม่เข้านะครับเนาะนะครับเพราะว่าเขาชอบสลับว่า vip ไปออกลาวสตาร์ลาวสตาร์มาออก vip ประมาณนี้นะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ เมื่อวานในรอบลาวสตาร์เนี่ยผมให้หกกับสองนะครับผลที่ออกเก้าเจ็ดเก้ากับเก้าสามนะครับอันนี้หลุดไปเนาะไม่มานะครับ ก็ อย่างสามเก้าเนี่ยผมก็ให้ในรอบ vip เนาะเนี่ยเจ็ดเก้าก็ให้ในรอบ vip เนี่ยนะครับแต่เขามาออกในรอบนี้หมดเลย ส่วนลาวสตาร์ vip ให้สามกับเจ็ดรูดสามผลที่ออกสอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้านะครับอันนี้ของเราเจ็ด หนึ่งไม่มีเนาะ อืมเสียดายเขาแยกกันนะครับน่าจะเป็น หนึ่ง สอง เจ็ดหรือหนึ่ง เจ็ด สองเนาะเราจะมาตัวนี้นะครับ ก็ใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หนึ่ง เจ็ดนะครับผม ก็มาเป็นเพียงแค่เลขเด่นน้อยรอบ vip นะครับส่วนหวยลาวสตาร์นี้ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับช่วงนี้เดินไม่ดีนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วันนี้ขอให้มานะครับพี่ๆเนาะ วันนี้ขอให้มานะครับ วันนี้สูตรคำนวณได้ สี่กับแปดนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้านะครับ สามตัวแปด สี่ เจ็ด นะครับผม ส่วนแนวทางนะครับลาวสตาร์ vip ลาวสตาร์ vip นี้ผมให้ไปที่ ให้เด่นไปที่เลขสองกับเลขหกนะครับ สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขสอง เลขสองนะครับ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ดนะครับผม สามตัวหก สองห้า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ vip นะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ